วันนี้จะทำนี่เมนูที่ลูกอยากกิน แทนแทนลูกชอบแน่นอนวันนี้นะไปจะไปตำให้ลูกกิน
ไม่
จะตำกุ้งแซ่บๆให้ลูกกินวันนี้ ใส่โอ้ยเกือบปาดมือใส่มะเขือเทศเยอะๆ ลูกชอบ มะเขือเทศรสนี้ไม่ค่อยโอเคเลย ยังอีกสองหน่วย ใส่มะนาวสักหน่อย แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไปเลยจ้า ใส่น้ำตาลลงไปจ้า ตามด้วยผงความอร่อย อูมามิใส่ลายแซบลายใส่น้อยแซบน้อย โคเลสะคาว ใส่มังหงเอาลงไป ซิมสักข้าวก่อน ลูกซิมบอก ลูกคือนิ่งแท้ มันอยากส้ม ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง เพราะค่อยบ่มักส้ม
ไม่ไม่มันส้ม อันนี้ใส่ใส่มะนาวไปครึ่งหน่วย
ฮะ ว้าวเวอร์ใส่น้ำ ปลาแดกเข้าไปอีกน้อยหนึ่ง รอบนี้พอดีแล้ว ใส่กุ้งลงไปจุกๆ กุ้งเน้นๆ แล้วเราก็จะโคเลเข้าไป อือ กุ้งตัวเบลเลอร์บล่าจริงๆเลย เรียบร้อย ตักเสิร์ฟให้ลูกแล้ว
อืมดูจัง
แวบ
หิวแล้วหิวแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ร้องแล้ว
อืม แซ่บแน่นอนมานี่
อืม
เมนูสุดโปรดของลูก ลูกต้องกินข้าวเยอะแน่นอน ลูกเจริญอาหารเลย ทำเฮ็ดอย่างอื่นลูกมีเป็นคือแมวดม ไปเรียบร้อยไปเสิร์ฟให้ลูก นี่ซุมแซวมื้อเที่ยง โดยการจกข้าวเหนียวติบบักใหญ่ เมนูที่ลูกชอบตำกุ้งสด แล้วก็ไข่เจียว หมูพวง ลูกก็จะกินอย่างอร็ดอร่อยใช่หรือไม่ ลูกมักขนาดอะฮะ อันนี้แห้งโมโหหิวมาจากเสือกับโมหู กินไม่ปากไม่ตีง เคี้ยวตุยตุย ลูกก็จะทำการจกข้าวเหนียวแล้ว แล้วลูกก็จะซวบไส้กรอกเข้าไป ยัดข้าวเข้าตามอีก อือหือคำใหญ่ๆโตๆถูกใจลูกและวันนี้นะใช่หรือไม่ลูก คำบักใหญ่ เอาเข่าคำบักใหญ่ป๊อดติดู เอายัดเข้าไป เป็นไงลูก แซ่บสมใจลูกยัง
กุ้งเหลือตั้งหลายตัวมันไม่มากินอีก
ของแม่
แต่ก็สองตัวแล้ว
ลูกแบ่งให้แล้วเหรอ
เราก็กินจานอะ
กินอีกก็ได้ กินเลย
ลูกอิ่มละ ลูกอิ่มละ ลูกยันอ้วน แต่นี่ลูกก็สิใส่สุดบ่ได้อะ
เดี๋ยวเลี้ยงทั้งออกกำลังกายง่าย
ไปแล้วเรา เราอิ่มแล้วละวะ แต่คนนี้ยังสู้ต่อไป